ค่ะช่วงสุดท้ายของ Room Service News แล้วนะคะยังมีข่าวให้อัปเดตกันอีกค่ะ
ใช่แล้วค่ะมาที่บันเทิงต่างประเทศกันบ้างนะคะกับเรื่องราวของ George lucas ค่ะผู้กำกับ Star Wars นั่นเองที่ล่าสุดก็ออกมาโทษนะคะว่าสตูใหญ่เนี่ยกำลังจะทำลายฮอลลีวูดเป็นเพราะอะไรต้องไปติดตามรายละเอียดกับข่าวนี้เลยค่ะ
Reality, to be able to actually stand there with the people
จอร์จ ลูคัสค่ะผู้กำกับชื่อ
with the reputation of what I'm telling,
ดังผู้สร้างหนังมหากาพย์ สงครามอวกาศอย่าง
but the most exciting.
Star Wars นะคะที่ตอนนี้
I started on this around twenty years ago, and I just stuck with it.
วางมือจาก วงการสร้าง หนังไปเป็นคนคอยอยู่ ห่างๆคอยดูอยู่ห่างๆ
And it's been project that I really is
ค่ะ ได้เผยว่าสิ่งที่ทำให้
digital technology now, we can actually do a real dogfight the way it should be
แวดวงฮอลลีวูด นั้นไม่พัฒนาไปกว่า สิ่งที่เป็นอยู่ ก็เพราะว่าเหล่าสตูดิโอยักษ์ใหญ่นั่นเองค่ะ ซึ่ง George lucas นะคะเผยว่าเวลาเราขายไอเดียที่สร้างสรรค์แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครและใช้ทีมงานคุณภาพปัญหามักจะอยู่ที่สตูดิโอนั่นเองค่ะแม้ว่าในช่วงแรกนะคะผู้บริหารสตูดิโอมักจะเป็นคนเก่งมีความคิดสร้างสรรค์แต่พอนานๆไปพวกเขาก็จะทำแต่สิ่งเดิมๆค่ะเช่นเอาหนังสือมาดัดแปลงเป็นหนังซ้ำแล้วซ้ำอีกแถมยังทำออกมาไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็นอีกด้วย
lucky.
แล้วสตูดิโออื่นก็จะพากันทำตามกันไปหมดค่ะพวกเขาช่างไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับธุรกิจภาพยนตร์แล้วสุดท้ายสตูดิโอก็จะปฏิเสธเหล่าผู้กำกับหน้าใหม่เพราะไม่เชื่อว่าจะทำหนังได้หรือว่าถ้ายอมให้ทำนะคะสตูดิโอก็จะเปลี่ยนหนังทุกอย่างแต่โชคร้ายที่พวกเขาไม่มีจินตนาการและความสามารถทำให้หนังออกมาแย่ค่ะ
The real guys and who they are.
และเขายังเผยอีกด้วยนะคะว่าเหตุผลเดียวที่เขาได้ทำหนัง Star Wars จนโด่งดังไปทั่วโลกนั้นค่ะเพราะประธานสตูดิโอ twentieth Century Fox เนี่ยชอบหนังเรื่อง
For their record of moving
American Graffiti ของเขา และเชื่อวิสัย
I took the cast to an airfield so they understood the G-forces and knowing what it felt like to hang upside down, all the aerobatics.
ทัศน์ของเขาค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังทิ้งท้าย ไว้ว่าทุก วันนี้สตูดิโอต่างๆ นั้นจะพยายามควบคุมผู้กำกับเก่งๆค่ะอย่างเดวิดฟินเชอร์นะคะแล้วก็ดาเรน
I wanted to make sure that they had an opportunity to experience it.
อโรนอฟสกี้ไม่ให้เป็นคนคุมหนังมีอิทธิพลกับทีมงานมากจนเกินไปอีกด้วยค่ะ
I knew that having George Lucas to my side, we would collaborate really well together.
ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองของอีกคนที่มากความสามารถเลยนะคะ
อืมใช่แล้วเสียดายที่ช่วงนี้ยังไม่ได้เห็นเขาได้ทำผลงานเนาะ
ค่ะก็
นะคะเดี๋ยวรอติดตาม
ใช่แล้วค่ะ